เย้สวัสดีครับมาอยู่กับพวกเรานะรายการเล่นไปเรื่อยในเกมเกนชินนะวันนี้เหมือนเดิมพวกเราเล่นเปลี่ยนไดอารี่
โอ้กินเลย
มาทำอะไรโมจิวันนี้เรามาทำอะไร
เรามาเล่นเกนชินครับ
เฮ้ย พี่ได้เรามาทำอะไรวะ
เรามาตีบอสนะฮะ
ลงไปดิ
กิจกรรม Behemoth สู่วัฏจักรอะไร
ก็คือกิจกรรมนี้บันทึกเส้นทางของ Behemoth นะ ใช่ไหมอันนี้ไหม
ใช่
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 ใช่ไปเดินเส้นทางของแมมอส
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาแบบสามดาวเลยใช่ไหม
何？
มันมีแค่สอง
ออก
เอาสองอะ
เลย
เตรียมไม่เหลือเลยอย่างเงี้ยไป เราไปลุยกันเลยกับไม่เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา
เอาดาวแรกให้รอดก่อนดีกว่าไหม
หมวดไร้เทียมทานนะเนี่ยห้าบอสก็มีสี่ตัวที่เราจะมาฆ่าฮะ
แล้ว เราต้อง เนี่ยใช่เราต้องอธิบายก่อนใช่ไหม
หมายว่า
ว่ามันกิจกรรมอะไรอะไรยังไงอะไรพวกเนี้ย
มันก็คือกิจกรรมกระทืบบอสอ่ะมันมันคือกิจกรรมที่เราต้องไปก็แค่ไปเตะบอสโง่ๆอ่ะใช่ไหม
เออ เออไปโดนบอสเตะไงไอ้เหี้ย
อืม พวกเอ้ยพวกนายเคยลงยากสุดยัง
เคยละ
เคยแล้ว
โอเค
แค่ลงแค่ครั้งเดียวนะลงกับพีเตอร์ด้วยมั่วไปหน่อย โอเคไปเลยก่อนในท้าทายแรก ก็คือไอตัวบอสเนี่ยมันชื่ออะไรวะเนี่ย
อ่า Secret Sword Auto Auto Automaton
โอเค Secret Sword
Fire Power Enchanted Enchant Enchant
โอเค ก็คือรหัสลับเนี่ยใช่ไหมพี่เต้ เราต้องมาตอน
เออ
ไฟพาวเวอร์เลยเอ็นชาร์ไปลุยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาไปลุย โอเคตัวแรกนะ Secret Sword Automaton Fire Power Enchant นะ
Three, two, one.
อันนี้คือเราต้องเรียกอะไรบ้างครับเบม
เอาเพิ่มพลังโจมตีกับ แท่นสูงขึ้น มันจะสูงขึ้น
โอเคเปลี่ยนตัวกัน สองคนเหรอมึงเอาตัวอะไรไป
เราเบนเน็ตมาก็ได้ตัว
ทุกความสำเร็จย่อมมีเบเน็ต
เอ้ยเอายายไปเดี๋ยวมึงเอา เอาเบนเน็ตกับ เดโรเนนนั่นแหละ
เป็นเนนนะที่เนนนะฮะเป็นเนนนะแป๊บนึง อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค มา
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเมื่อกี้เอาต้องให้ต้องต้องกดออกมา
แต่ไปวันนี้
แล้ว
โอเควางวางแล้ว โอ้ยเฮียโอ้โหลืมดูไอ้สายคุณสาย เฮียกูลืมไป
ไม่น่าผ่านว่าเลย
เฮียไม่ไปได้อะไรเว้ย
สิบห้าวิแล้วสิบห้าวิแล้ว
เออเมื่อกี้มันไม่ติดน้ำแข็ง
เอ้ยทำไมมันสูงยังวะ
นี่ทำไมกูต้องมาขึ้นเสาเดียวกับกูเนี่ย ไม่ไม่มีไอ้นี่เลยว่ะเพิ่งเอาขึ้นเลยนี่ไป
ไปกันอยู่ว่าเฟรมโอ้โหตอนอุ้ยแปดแสน
ไป อุ้ยเวลาเหลือเฟือว่ะ
โอเคเฮ้ยเหลือเฟือยังไงนี่เจ็ดสิบวิแล้ว
สิบวิสิบวิเฮ้ยสิบวิ
เหลือเฟือเฮ้ยเชื่อกู
เนี่ยมันจะเสียเวลาตรงเนี้ย
บอกว่า สองวิ
อุ้ยขึ้น
เฮ้ยพันว่ะ
เฮ้ย ผ่านว่ะมันเอาเรื่องว่ะ
โอเค
อืม
บอกแล้วเหลือเฟือเฮ้ย
ไม่ธรรมดาว่ะ
สองดาวครับผม
โนเอลไง
ที่คิดว่าดีนี่เนี่ยไม่ได้ละคาชินะมันเบาไปยังปั้นไม่สุดเลยถ้าตัวอื่น
มาเอาอย่างนี้ไปก่อนสักรอบหนึ่ง
เยอะ
แกพับนะ
ไป
เนี่ยตัวที่สองนะทุกคนแม่งพูดทุกรอบเลกันตัสโกเลมฮาร์โมนิเซอร์นะโอ้เฮ้ยโมจิมายังวะ
แล้วมาละ
โอเคไปวะ
มาแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ขี้อีกแล้วสองแสนอ่า
โอ้
มันไม่ขี้อ่ะ
ตีต่อไป
ไม่ค่อยอยากขี้เลยวะโอเคล้มเสียงมาอันเจ็ดแสนโอเคขี้แล้วให้จบอยู่ไหม
แถมให้เลย
โอ้แม่งรู้ป่ะเอ้ยมัน
ไม่ไม่ทันแน่เลยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันเข้าอยู่มันเข้าอยู่
ติดตรงที่กูไม่ขี้ รอติวมาใกล้มาแล้วสูตรนี้มาจบปั๊ม
มันตีเข้าอะ
easy
อุ้ย very good
ถ้ารอบแรกกี้มันไม่มาถึงนี่หรอกเฮ้ยโอเคก็จบไปแล้วนะกับตัวที่สองเลกาตัสโกเลมฮาร์โมนิเซอร์นะเนี่ยแหละจำได้เว้ย
เย่แย่มันพูดบ่อยมันจำได้วะ
เรียก เรียกหัวข้อตามนี้แล้วควรเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เสาเสามันฮิวเกาะ
โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในห้องที่สามนะบอสตัวที่สามนะครับผมไฮโดรโทล่าโทผ้านะฮะไป
อ่า
I see everything. The Temple of Wisdom.
Process of elimination.
Shine down! Now you shall perish!
โอ้ยทำไมโดดอ่ะ
Flicker.
Oh, there is no escape! Make yourselves at home.
โอ้โอ้
Torn to oblivion!
โอ้ยตาย
Mortal plane. A fleeting
เอ้ยเวลาเหลือเฟือเอาอยู่ต่อ
Make yourselves at home. Shine down! Now you shall perish! Under
โอ้โห
เรียบร้อย
ห้าจุดสี่วิ
โอเคเรามาอยู่กับบอสตัวสุดท้ายนะของวันนี้
อืม
บอสมันชื่ออะไรวะโมเดีย
อ่านชื่อแป๊บ
อาร์มอเลตแคปไปดิวะง่ายๆเลย ใช่ปะ
อ่า ไท Tyrant of Fire and Iron
อ๋อ ซา โอเค
Ion
ซารันออฟไฟแอนด์ไอรอนนะ
เอา
ได้แล้วได้แล้วเอาตัวอะไรมันต้องมันต้องน้ำปะ
ใช่น้ำ
คุณมั่นใจในพี่นิวคุณไหม
โอ้ผมโคตรมั่นใจเลยถ
อ๋อึได้ได้
งจะของจะไม่ฟูลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะ
ขอขอเรียกไอ้นี่มันก่อนนะ เรียกเป็น หัวข้อเอ่ออ่าเพิ่มพลังโจมตีแล้วกันอันนึง แล้วก็ทำการกระโดดโจมตีจะเปลี่ยนพื้นที่โจมตีเลย โอเคไป เราเป็นหัวข้อการวิจัยบัลบัลลังก์เพลิงหลอมกับประเมินภัยคุกคาม monster นะ
อืม
ทุกคนจะเรียกตามก็ได้นะผมก็มั่วมา นะเดี๋ยว มึงเอามึงเอาเป็นพี่นิวกับฟุริระแล้วกัน
จัดไปครับ
เดี๋ยวกูแบบ กูหาสายฟ้าให้ตัวหนึ่ง หาสายฟ้าที่มี damage แล้วกัน แล้วก็ทีโนแนนตัวหนึ่ง
ไป
ไปวาร์ปตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วทุกคนเราจะมาผ่านกันแบบสองดาวให้ได้
เย็ดเค
เก้าสิบวิมาพร้อมยังมาเด็ก
จัดไปครับ
อยู่ไกลเกิน ไป มาแล้ว
ระวัง เฮ้ยมัน โดดหาแต่สาวสวยจังวะ
มันอยู่ไฟ อ่าเดินไปจ่อใส่เอ้ยมันล้มมาเดี๋ยวมันล้ม
ติดคุณเลยนะมาช้าไป
อยู่เลย ใกล้จบแล้ว ห้าสิบวิโอ้โหเวลาโคตรเหลือ ชนะ จบแล้ววันตัวสุดท้าย หนึ่งนาทีเท่านั้น
อ๋อตีมเทพไฟเฮ้ย
โอเคไม่สนครับโอเคเราก็จบกันไปแล้วกับบอสสี่ตัวไงทุกคนมันก็ง่ายๆใช่ไหมล่ะเราก็ใช้ตัวแล้วแบบไม่ถึงเก้าสิบวิอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม <laughs> แต่ไม่รู้ว่ากี่เทคนะ
ไม่ไม่มี take นะเราคนละ take ป่ะคุณเดียว
อืมคนละเทค
เออไปเราวันนี้เราก็สิ้นสุดแล้วกับกิจกรรมอ่า เส้นทางบันทึกเส้นทางของ Behemoth นะรู้สึกง่ายกว่าทุกครั้งนะเอาจริงๆที่กิจกรรมที่อันนี้มันมันยากนะมันยากกว่านี้อ่ะเท่าที่เคยเล่นผ่านๆมา แต่รอบนี้เขารู้สึกมันจะปรับให้มันง่ายขึ้นก็ ก็น่าจะเห็นใจคนเล่นใหม่ด้วยแหละมั้ง ใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเยอะมากเลย
ใช่ใช่เยอะเยอะจริงๆง่ายขึ้นเยอะจริงๆแต่ก่อนโอ้โหเหี้ย ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอ่ะ แต่ก็นั่นแหละอ่ะจบไปแล้วนะทุกคนวันนี้ ก็ฝากพวกเราเรื่อยเปื่อยไดอารี่เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวพวกเรามาเล่นให้ดูอีกนะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ลาก่อน
บ๊ายบายจ้า
I see everything.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
チャンネル登録お願いね。